ถอดโช้ค Raptor ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร เราจะเริ่มจากการ ปลด ห้องแก๊สครับ ดูว่ามีน้ำมันปนไหม เห็นไหม ห้องแก๊ส มีน้ำมันปนครับ อืม เดี๋ยวโดนเลน โอเคนะ แสนหนึ่ง ปกติตรงนี้ต้องเป็นห้องแก๊สไนโตรเจนอย่างเดียว ตอนนี้มีน้ำมันปนแล้ว เดี๋ยวซ่อมต่อไปครับ อ่า ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ก็ เข้ามาเตรียมถอดนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโช้คหลังครับ โช้คหน้าผมทำเสร็จไปแล้ว ไม่มีเวลามาดูข้างหลังต่อครับ เดี๋ยว เราจะเริ่มถอดชิ้นส่วนต่างๆออกมาครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูต่อว่ามีอะไรบ้าง อ่า รื้อออกมาแล้วนะครับ สังเกตน้ำมันก็จะสีคล้ำๆ มันวิ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโล ชิ้นส่วนก็หลักๆครับ ถอดทั้งหมดเลย อันนี้เป็น หูโช้คด้านล่างนะครับ จะมี วาล์วควบคุมจังหวะอัดตัว อยู่ด้านในด้วยครับ เราถอดหมดทุกชิ้น อันนี้ก็คือเสื้อซีล ลูกสูบเมนวาล์ว ท่อบายพาสนะครับ มันจะมีวาล์วเกาะอยู่ ตัวนี้ไว้ควบคุมการไหลของน้ำมันในช่วงบายพาส แกนยังสมบูรณ์ครับ แสนกว่ากิโล ไม่เป็นรอยหนัก ไม่มีร่องลึก ปกติดีทุกอย่าง แล้วก็สังเกตสีน้ำมันครับ ก่อนหน้านี้ที่ ถ้าเคยทำตามร้านผมนะ ก็จะเห็นว่าพวก J Performance Series ครับ ถ่ายมามันจะข้นคลักเลย อันนี้ดูนะ เห็นไหม มันจะมีความโปร่งแสงอยู่ แสนกว่าโลครับ แปลว่ามันไม่สึกเสียหาย มันยังดีอยู่ครับ Raptor แสนกว่าโลยังดีอยู่เลย แต่ไม่ใช่ทุกคันนะ โอเค เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วมาประกอบกันครับ อ่า หลังจากที่เอาชิ้นส่วนต่างๆไปล้างครับ ก็มาเตรียมประกอบก็จะมี ชุดซีล ชุดโอลิงต่างๆนะครับ มี แหวนลูกสูบ อันใหม่ ด้วย ก็ขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวประกอบขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูต่อ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็ ประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปนะครับ เตรียมน้ำมัน FOX เจ เอ็ม เก้าสอง สีแดง ตรงรุ่น Raptor ครับ เตรียมประกอบชุดวาล์วชุดอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอา สาม อันนี้มารวมกัน ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เติมไนโตรเจนกลับตามสเปคเหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวไว้อธิบายกันต่อ โอเค ก็หลังจากติดตั้งโช๊คเข้าไปนะครับ ก็เสร็จ เรื่องงานซ่อมบำรุงเจ้าโช๊ค FOX นะครับ นี่ เรียบร้อยดี อ่า อายุการซ่อมบำรุงดูได้จากคู่มือนะครับ นี่คือคู่มือ FOX ทุกคนจะได้อะครับ หลังจากที่ซื้อโช๊ค FOX บ้านเรา ซื้อใหม่บ้านเรา จะได้คู่มือมา อ่ะ เดี๋ยวเปิดคู่มือดู หน้าสุดท้าย ดูนะครับ service ร้อยเปอร์เซ็นต์ street use ก็คือใช้ถนนดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย service ทุกๆ ห้าหมื่น ไมล์ครับ ห้าหมื่น ไมล์ต้องคูณประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ จะออกมาเป็น แปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ street นะครับ ก็ทุกๆ หมื่นไมล์ เห็นไหม หมื่นไมล์ก็แค่ หมื่นหกพัน กิโลเมตรเอง ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ street ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off-road เพราะฉะนั้นก็โช๊ค FOX มีอายุในการซ่อมบำรุงนะครับผม อย่าลืมซ่อมกันด้วย โอเค ไปละครับคลิปนี้ บ๊ายบาย